พี่น้องเอ๋ยแสงอาทิตย์สาดส่องฟ้าบอกเวลาของมือใหม่ ไทยเฮือนไก่เฮือนไก่ตื่นแต่เช้าออกสู่งาน เมืองอีสานภาคพื้นคำสอนโบราณว่า ตื่นดึกให้คือกาหากินให้คือไก่นั่นขยันไว้สิบ่จน เกิดเป็นคนในทนดินดันด้นไปหากินต่อ อย่าสุมัวทดท้องอมือเท่าบ่เอาหยังสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่า10 สลึงอยู่ฟากฟ้าอย่าเฝ้าเอาคะนิ่งหา ใบพันในกระเป๋าผัวให้เฝ้าจกมาเมียน เดี๋ยวเพิ่นสิแก้ก่อนสวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับสู่บัฟฟาโลมาร์เก็ต ตระการพืชผลนะครับห้วยฝ้ายพัฒนา 25 มิถุนา ย่อนๆไปปลายเดือนแล้วนะครับพี่น้อง ควายกับพ่อมีให้ส้มครับผุนบรรยากาศ อย่างคักอย่างม่วนอย่างซื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปถามราคาเด้อนะครับพี่น้องทั้งพี่ขายควายกันแพงบอนะครับ บรรยากาศค่อนข้างคึกคักเด้อนะครับ ผู้สาวก็หลายนะครับสังเกตแล้ว เล็กน้อยก็เพียบนะครับ ผู้สาวสำหน่อยก็มีครับพี่ทั้งพี่หันมาทั้งพี่ใส่แว่นตาไป นี่นะครับ สาวเหลียหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวแรกก่อนนะครับเปิดกระมันงามๆนะครับให้พี่น้องได้ชมเลยนะครับนี่เป็นไดเขา แต่งเรียบร้อยเด้อนะครับบัดกระดาษทรายประมาณ8 โล เท่าใดพ่ออยากได้
50,000
ราคาห้องไปที่50,000นะครับเป็นได
อืม
50,000แม่ลูกเด้อนะครับ สวดทรงองค์ดากหน้าตาเขา พุ่นลูกกำลังได้แม่อย่างคักเลย
อืม
เขาเหลื่อมเขางามนะครับ อย่าเต่าดากข่อยเด้อเบิ่งลูกเด้อนะครับลูก แม่เด้อแม่งามบ่ลูก
อืม
แม่ลูกลูกแม่ต้นนี้อยู่บ่ละลูกมัน
แม่น
แม่ลูกลูกแม่นะครับ
มาพอดี
นี่
มาหอด
ครับถ่ายไปขี่ไปก็ได้นะครับบรรยากาศด้านนี้แม่สูงประมาณ130ได้นะครับนี่
เอ้า ตาผูตัวนี้
ผู้นี่ตัวนี้มอแมนบ่ ตัวนี้มอแมนนะครับอ้อยไปขี่ของเขา
สีสันยังน้อย เอามาแถม ของแถม นี่ครับ
งามบองามบอลูกตัวเท่าไหร่แม่
กาดครับมือนี้นี่ครับ
ตัวที่3เด้อนะครับลูกเป็นไดงามบอ
กำลังเบิ่งกันตัวนี้ก็แม่น
แม่โคมเด้อนะครับ
ตัวนี้ 70,000นี่
อ๋อคู่นี้
แต่งเขาให้แล้วนะครับ
อืม อืม
เอาแล้วก็ด้านนี้นะครับสุทธิวัฒน์ฟาร์มเด้อนะครับ
ง่วง
มาทายพ่อกัน โอ้
มาหอกันพอดี มันออกไปออกมาพอดีมาหอกัน
ถ่ายน้ำกันถ่ายน้ำกันเลย
ฝากติดตามช่องน้ำเด้อครับพี่น้องนะครับพี่น้องผมฝากติดตามช่องน้ำแน่ครับ
นี่
โคมนี่เท่าไรก็พ่อ
70,000คมนี่
70แม่ลูกลูก
แม่ก็มาลูกเถิก
แม่ แม่ลูกลูกเทิกนะครับแม่ม่านบ่
เออแม่ม่าน
จักเดือน
5 เดือนกว่าแล้วล่ะ
งามเด้อแม่นี่นะครับ
เออ
135ความสูง
อืม
สดดี สดดีเนาะ
เออ เดี๋ยว
เป็นไดงามบองามบอลูกผู้ขาบักไงเลยพุ่น
เออ
ลูกสูง120นี่แหละนะครับ หางบักไงเลย
อืม
ขี่บ่ทันได้บ่พ่
รู้ยานผ้าตกผ้าเต้น
อย่านผ้าเต้นนะครับ เป็นไดงามบองามบอ
อืม
คนขายยังหลบรออยู่ 063 427 3876 บ้านได้ไหม
ร่องน้ำคุณนี่ล่ะตำบลห้วยฝ้าย
ล่องน้ำคุณนี่แหละนะครับบ่ไปไกลดอก
ฝ่ายตะการนี่ล่ะ
ไล่ขามห่วยห่วยมาเลยบ่ใส่รถมาอยู่บ่
ใส่อยู่
บ่นึกว่าไล่มา
เพราะว่ามีรถเจ้าของเนาะ
ขอบคุณครับ มาห้วยฝ้าย เบิ่งตัวหน่อยๆราคาต่ำๆนะครับไล่มาแตะดอนเท่าไหร่พุ่นน่ะ
19,500ครับ
19,500เด้อนะครับผู้น้อยเป็นไดเป็นไดกาบ่มีเด้อมีแต่กามดาก ครับ ควายเผือกควายดอนนะครับ จะอยู่ยังหน่อยนะครับออกนมแล้วเนาะ ออกนมแล้วนะครับ งามบองามบอ สูงประมาณเกือบเมตรบ่ฮอดปานใดนะครับนี่ ตัวนี้เด้อหัวหน้า
20,000ครับ
20,000นะครับตัวนี้ 20,000เต็มบ่
ครับ 20,000เต็ม
20,000เต็ม120บวกผู้บ่
ถูกครับ
ผู้นะครับเบิ่งหน้าตา สายเลี้ยงสายขุนต่อ ตัวใหญ่มากก็มีกำไรนะครับ นี่เด้หัวหน้า
16,500ครับ
โอ้ต่ำอยู่เด้อนะครับไต่สอง ผู้เอื้อนบ่
ครับถูก
ผู้นะครับ หน้าตางามเด้อเพิ่นนี่ หน้าตางามส่งคือจักหน่อย เอาให้เบิงสูงประมาณเมตร 10นี่ละ
ประมาณนั้นนะครับ
สามตัวนี่หน่อยนะครับ มักตัวใดสืบไปเมื่อยแน่เกี่ยวหญ้า เบอร์ยังหัวหน้าใส่มา
0874044889ครับ
บ้านน้ำครับ
ห้วยฝ้ายนี่แหละครับ
ห้วยฝ้ายใกล้ๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ด้านนี้เด้อนะครับเป็นไดน้ำเลี้ยงนั้นหนา
สามเต็มๆครับ
น้ำบนนี่ล้น คนนะครับควายเท่าไหร่
30,000 30,000
เต็ม
เต็ม
30เต็มนะครับผู้ส่งเงาเด้อ
ครับ
สูง125ได้นะครับ แข้งขาใส่ได้เลย ส่งเงาส่งสูงเป็นตะเลี่ยงใหญ่ไว้แห้ง
ครับผม
เบิ่งหน้าตามันเด้อครับ งามบอ เขาจากงามเลย ว่ามันเสื้อ สายทางอุดรนะครับ อ่องชัดเจน30เต็มนะครับ คืออยู่นะครับเป็นตะเกียวหญ้าให้กินอยู่
แมนครับแมน
ปัญหาบ่มีบ่หัวหน้า
บ่มีครับบ่มี
เสื่องหันเป็นบ่
ยังครับยัง
ยังบ่เป็นนะครับไปฝึกเอา เบอร์ยังก่อนหัวหน้า
096
ครับ
830 3422ครับ
บ้านน้ำครับ
อยู่ตะการครับ
ตระการมักโทรหาเด้อนะครับ
ครับผม
งามเด้อนะครับต่อเอาอยากได้ มาหอยไฟขายยกจุ่มจุ่มละ
ครับ 65,000ครับต่อรองได้ครับ
ว่าปานให้ลงโงกเลยขายเป็นจุ่มขายเป็นโมเด้อนะครับ65 3ตัว
ครับ
ตัวนี้ใหญ่น้องหรือจังไหน
บอกครับตัวนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรก
ลูกมันตัวน้อย
อันนี้คือลูกแรก
ครับ
น้องมันตัวน้อย
ครับ
อันนี้ตัวกลางบ่
ตัวนี้ควายคอกเดียวกันครับผม
คอกเดียวกันหมดเลย
ครับ
เอาเดี๋ยวชมเดินนะครับ แม่ยักตัว
แม่ ตัวเดียว
นี่บ่
แมน
แม่หนึ่งผู้สอง
ผู้สอง
สืบไปเบิดซุ่มโหลดมันยังบ่อัน
ครับผม
บ่แตกกัน เลี้ยงง่าย ตัวนี้ท้องแล้วบ่
ย่างครับย่าง
ยัง ก็ตำนี้ติดขี่หลายแต่คือบ่ล่างเนี่ย สูงประมาณ130เกือบฮอดนะครับบ่ฮอดปานใด แต่ตัวนี้ฮอดนะครับผู้นี่130ได้
ครับ
แล้วก็ควายหน่อยตัวหนึ่งนะครับ3ตัวเนาะ
สามตัวครับ65ครับราคา
65นะครับขายเบิ้นจุ่มเลย ผู้สองแม่หนึ่งแม่บ่ท่านสมเดินนะครับ
ครับครับ
เอาไปสมเอาเอง หน้าตาครับ ฮอตตะไลขึ้นมาตาน ห่วยตะหนองเดินนะครับบ่ทันได้ล้างขี้ ต่อเอา ตำนี้ล้างขี้ก็ต่อเอาค่าล้าง
ครับ
งามบ่พอเลี้ยงอยู่นะครับ
ตำนี้รับประกันทุกอย่าง
ประกันให้ทุกอย่าง
ครับ
เอา
ไกลๆส่งได้ครับ
ครับผมมันเสื่องเป็นระบตัวกลางนี่
ตัวกลางย่างอยู่ครับ
เป็นแต่เจ้าของควาย
เจ้าของกับโบค่อยเป็นครับ
โอ้ใส่เบอร์มา กันบ่
087
ครับ
06 82 187
บ้านละบ่
ครับ
บ้านได้ละครับ
สีสุขขามเปียตะการครับ
ถามเตี้ยเด้อนะครับมักโทรหาเพิ่นเบิดจุ่มเด้อนะครับแม่หนึ่งผู้สอง
ครับผม
ผู้รุ่นๆนะครับ กับตัวหน่อยหนึ่ง นี่โมแมนบ่เห็นตะดากนี่โมแมนนะครับ
บ่แม่นครับ
ขอบคุณครับ ผู้หรือแม่
ผู้ครับ
ราคา
24,000
ต่ำอยู่เด้อนะครับ ตัวอยู่ปอใด
ม.1 ครับ
ม.1นะครับวันหยุดวันเสาร์ หาเงินเติมน้ำมันไปโรงเรียน24นะครับลูกหลานเปิดบ่แพงขาใหญ่ดีอยู่เด้อนะครับเบิงสวดทรง สูงประมาณเกือบ120นะครับผู้ งามดีอยู่นะครับทรงเป็นตะเลียงใหญ่อยู่สีมัน หางมันสมบูรณ์ดีนะครับ งามบอ บ่มีเหานะครับบ่มีเหาพอโตขาเรียบร้อย ทรงงามหน้าตาดี ห้องเบอร์มานำบักละ
099
ครับ
116 2886
บ้านน้ำ
พิบูลครับ
มาจากพิบูลนะครับเอาซอยซื้อลูกสู่หลานเด้อนะครับเพราะได้มีกำลังใจ สู่ชีวิตต่อไปขอบคุณในหลายละ เอาเบิ่งควายนักเรียนแล้วก็เบิ่งควายนักเรียนคือกันนี่นักเรียนโคงไง
นักเรียนโขง
นักเรียนกศนเท่าใดพ่อ
24ครับ
24นะครับเป็นได
ครับ ต่อรองได้ครับ
หากินเหล้าอยู่ป่ะพ่อ
บ่ครับ
เหล้าว่ากิน
บ่
ยาว่าสูบ
ห่วยสุ
การพนันมาเรียนเล่นจะสู้คือผมป่ะ
บ่เอาซะเจ้าแนวน่ะ
<laughs> เกือบดีเสียอันสุดท้าย24
ครับครับครับ
ส่งคืออยู่นะครับ
ฮู้ครับ
ขายมาหลายปีแล้วพ่อในห้อย
กำลังฝึกหัดนี่แหละครับ
โอ้ย
ฝึกบัดเฒ่า
กำลังฝึกหัดพะนะ สูงประมาณ110กว่าๆนะครับผู้เด้อ ใส่เบอร์มานำพ่อ
082ครับ
ครับ
4133738ครับ
แข้งขางามใส่ได้เฮาบ่มีนะครับ
ฮู้ครับ
หางใหญ่ดี เป็นตาไปเลี้ยงเป็นตาใหญ่อยู่นะครับ
24 24ต่อรองได้ครับ
บ่ต้องเฮ็ดหยังครับมิแต่ให้หญ้าก็คือใหญ่โลด
โอ้ยสิจะบำรุงให้เรียบร้อยแล้วนี่ยาไทยพยาธิเรียบร้อย
ฉีดยาแล้ว โอ้ครับครับ
ไปเลี้ยงให้กินได้หยา
บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่พิบูลครับ
พี่บูลขอบคุณครับ สายเขาครับสายเขา แม่ลูก เท่าใดอยากได้
52,000ครับ
52นะครับลูกตัวเท่าใด1 2 3 4
นับเบิ่งดูครับ
นับเบิ้งไม่ชินับได้
ลูกตัวเถิกครับ ตัวลูกตัวเถิก
ตัวที่ 2ที่3บ่แน่ใจ
ครับบ่แน่ใจกันครับ
สูงประมาณ130ขึ้นนะครับแม่สมแล้วบ่คืออ้างไงเนี่ย
ยังอยู่ครับ
ยังบ่สมนะครับ นี่บ่ลูกมัน
ครับ
บักหนาหนึ่งลูกมัน เบิ่งลูกมันนะครับผูเด้อ ลูกใช้ได้เลยนะครับขาใหญ่อยู่ หางสั่นหน่อยหนึ่ง เอามักบอ สูงประมาณ110กว่าๆลูกมันนะครับ แม่130ขึ้น ไปหาสามหานะครับ เปิดแม่ลูกเดินนะครับ เป็นตะยานอยู่เขาแต่ว่ากะ เชื่องคือเต่านี่นะครับ หูอยู่เนาะ
ครับ
แถมเฮาเล็กหน่อยนะครับยังไม่ได้ผสมเนาะ
ยังอยู่ครับ
เบอร์ยังผู้บ่าวใส่มา
061ครับ
ครับ
980เอ้ย890 9050ครับ
บ้านน้ำครับ
ลองน้ำข้นนะครับ
ล่องน้ำคุณเด้อนะครับเอาหาควายเลี้ยงแม่ลูก ลูกมันใหญ่เหรอเด้อนะครับพี่น้องบักใหญ่เลย ขอบคุณครับวันแม่นจะขึ้นอีกแล้วบ่
ผูครับ
เอาพามาเบิ่งควายผูนะครับสายเสื่อง สายสมสายเนื้อ ราคา
29,000ครับ
ฮะ
29,000
บ่ถึง3นะครับขาด1,000 29นะครับเบื้องหน้าตา สูงประมาณตัวใด103หอดบ่
103ครับประมาณ 130
โดยประมาณนะครับบ่หอดก็ยิงเอาน้อยหนึ่ง เบิ่งครับเสื่องเป็นละบ่
บ่ครับ
ยังบ่เป็น
ครับ
บ่แม่นบ่
บ่
ยังบ่ทันเป็นยังหน่อยอยู่นะครับเบิ่งแข้งขาใหญ่เด้อนะครับ
แม่น
พอได้อยู่คุ้มฝูงแต่บ่มีอีหลี พอได้ตรวจพอได้แก้อยู่ บ้านได้แล้วพุ่นน่ะ
อยู่พิบูลครับ
พี่บูลห้องเบอร์มานำครับ
092ครับ
ครับ
092 021 5456ครับ
ประกันให้อยู่เนาะตกถอน
ครับ ครับ
ตัวใหญ่มากราคาต่ำอยู่เด้อนะครับมันตัวใหญ่แห้งเด้อ130ขึ้นนะครับ แล้วก็ยาวน้ำขาใหญ่น้ำ มาบ่ถึง3นะครับ ลดได้อีก
ครับครับ
ถึกใจต่อได้อีกนะครับมาจากพี่บูลขอบคุณครับ แม่ลูกครับพี่น้องมักบ่เขามักเขาบ่
เขาแปลก
ห้องเขาได้กับคนน่ะ
73
73นะครับลูกหนาแห้งภูบ่
ผู้ แม่6 เดือนม่าน6
ภูนะครับ
เดือน7 เดือนนั่นแหละ
ประกันให้
ประกันพร้อม
เอาแม่ม่านเด้อนะครับ บวกลูกภูนี่บักใหญ่เลย
สูง 130 130
สูง130นั่นนะลูกตัวเท่าใดใหญ่ๆนี่
ตัวที่3ค่าทอง
2ยืนอยู่นี่3อยู่ในท้องนะครับประกันให้ งามเด้อนะครับ อ่างใหญ่แล้วก็ยาว เบิ่งมันใจลูกครับเอาเบิ่งตัวนี้ ใจลูกขาใหญ่แห้งพี่ ใจลูกไปหาพอไว้เลยนะครับ
สอดพอมัน
งามบอ บ่มันลอยเศร้าแล้วว่าลูกมันความสูง
แม่น
สวดทรงองค์เอวดาก หำ
ไง
ใหญ่เด้อนะครับ แม่ก็อ้างไงนะครับขันบ่ตีว่ามัน
ม่าน7 เดือน
เขาจักหน่อยนะครับ
เขางามเลยเขา
เขางามนะ
แปลกหมูงามเลย
เชื่องอยู่บ่ คุณบ่หูบ่
หูครับหู
จับได้อยู่น่ะ หูอยู่นะครับ
ครับแหละ
เขายาวจักหน่อยแต่หูอยู่นั่น โอ้ยเขามัน
เขางามเลย
งามเด้อนะครับ มักต่อเอาเด้อนะครับต่อได้ด้วยเนาะ
หู หูตัวไร
ต่อได้คุยได้นะครับ
หู
งามอยู่เด้อนะครับได้หนา กับทรงเขานี่แหละงาม
ส่งเขางามเลยเว้ย
โค้งบิดบิดพร้อม ห้องเบอร์ในหัวหน้า
ฮะ
เบอร์ไหนครับ
0094
จับ
750 9618
บ้านน้ำครับ
เชียงใหม่ล่ะ
สีเมียงใหม่เด้อนะครับมักโทรหาเพิ่น คุ้มเด้อนะครับซื้อ2เอาไป3ในท้องประกันให้เรียบร้อย นั่นหนานี่จ่ายลูกใส่ได้เลยนะครับมักต่อเอาขอบคุณครับ
โอเคบ่
แม่ลูกเด้อนะครับทั้งพี่ก็ได้เบิ่งอัตลักษณ์ตานี่แต้มชัดแห้งนะครับ แก้มแป้มมีอ่องข้องาม130ขึ้น สมแล้ววะ สามอะไร
33
33สมยัง
ท้อง6 เดือนกว่า
ประกัน
จ้าประกันท้อง
แม่ท้องนะครับแม่ลูกนี่ขายโคมนี่ลูกมันนะครับบักหนานี่ย่างอยู่นี่ ดึงมากันนี่ว่าลูกมัน
จ้า
บักหนาได้เลยนะครับเกือบ120ลูกมันเอาพี่อีกละ เปิดเท่าใด
เปิดไว้65,000ค่ะ
เปิดบ่สูงนำนะครับประกันทอง133นะครับ หางใหญ่งามดีเด้อแม่มันพูนะ ลูกครับยางขาวยางงาม โอ้โทษครับ ลูกงามแห้งเด้อนะครับแข้งขามัน แม่ก็ใส่ได้ เปิดกับว่าแพงมันใดนะครับ แม่ลูกประกันท้อง จักเดือนกะ
6 เดือน
เขาว่า6 เดือนนะครับ ใส่เบอร์มาครับเบ้าใส่ไม้นั่น
4 301 0298
ครับผมย้ำราคาเท่าไดก็
65,000
65นะครับงามแม่ลูกลูกใหญ่แล้วนะครับแล้วก็แม่ประกันทองนำ มันลูกตัวเท่าใด
ลูกที่สามค่ะในท้อง
ลูกที่ 3ในท้องนะครับ2แลนเลาะอยู่นี่ ลูกใหญ่จนสิออกนุ่มนะเด้อนะครับ คุ้ม จับได้บายได้เชื่อง เอามักโทรหาเพิ่นดอนมดแดงเนาะครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับ เอาของแขกไม่ใช่สอนนะครับเก่าเจริญพร้อมใบ ผู้ เท่าใดหัวหน้า
2295ครับ
หอยมาวัดสามมาเนี่ยนี่
บ่ฮอด3 29,500
ควายลูกเก่าเจริญขึ้นมาเปิดถึกจ้ะ
เปิดตึกถึกมันสิได้ขายเร็ว
พร้อมใบได้นะครับ295ควายใหญ่แห้งได้นะครับเบื้องคนก็โอ้แม่นคนบ่ใหญ่โอ้ย สูงประมาณเกือบ130นะครับ27 28ลูกเก่าเจริญพร้อมใบ เอาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เปิด295เปิดต่ำไต่3นะครับผู้ แม่บ้านๆแต่ว่าผสมน้ำดีเอาเว้ากันตรงๆสวดทรงหน้าตาได้พอหลายเติบอยู่เด้อนะครับ ขาทรงอัตลักษณ์ ต้นนั้นนี่หัวหน้า
ตัวนี้30,000ครับค่อยแม่ครับตัวนี้ค่อยแม่
สมยัง
ย่างครับย่าง
แม่เด้อฟังพี่เปิด30สาวเนาะ
แม่สาวครับแม่สาว
สูงประมาณ เกือบ103มาหอดวันไหนเย่งเอา ถ่ายครับ สาวน้อย คุณเชื่องจับได้บายได้จกได้
บายได้ครับ สบาย
ผู้หรือแม่
ผู้ครับผู้
ราคา
22,500
ต่ำบ่22,500นะครับ ผู้ได้เลยครับ ส่งหนางามเขางาม
แข้งขากันใหญ่ดีนะครับ
สีงามอยู่นะครับแข้งขาใส่ได้ ฉีดยา2 เข็มนี่ซัดหญ้าพวดๆเลยนี่
แม่นครับแม่น
สูงประมาณ120บวก พ่อเอาอยู่เด้อนะครับ สำหรับผู้ที่ บ่มีแนวเหตุผู้ใดเกี่ยวหญ้าอยู่ เมียน้อยสิออกลูก
แม่นครับแม่น
ด่วนเด้อนะครับพี่น้องเมียน้อยสิออกลูก
ท่านกับท่านนะครับท่านโอ้ย
ตอนนี้เอายางหน่อยยุ่มไว้อยู่ ใกล้ละห้องเบอร์มา
ฮะ
ห้องเบอร์โทรมา
061
ครับ
659 0193
ขายด่วนนะครับตัวนี้
บ่เกินมื้อแลงครับยังไงก็ต้องขายนะ
ครับเพราะว่ายางยุ่มไว้ยางสิขาดแล้ว
โอ้ย
ก็ขอบคุณครับบ้านนี้
ฮะ
อยู่บ้านใด
พะนาจ้ะ
มาจากอำเภอพระนาเด้อนะครับ
จ้ะ
อำนาจเจริญ ขอบคุณครับครับ
เอามาสิได้เงินหลาย
อันนี้แหละครับตลาดนัดควายนะครับบัฟฟาโลมาร์เก็ตห้วยฝ้ายพัฒนาตะการพืชผลนะครับอจอเด้อนะครับเวิ้งซ้ำให้หน้าหน่อยนี่มีควายประมาณจัก50นะครับ50 60โดยประมาณนะครับพี่น้องก็มาทั้งพี่บูลตะการนะครับประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็โทรหาตามเบอร์ที่ขึ้นให้เด้อนะครับเจ้าของควายเพิ่นต่อรองกันเอาคุยกันเอานะครับผมบอกเกี่ยวแต่ว่าขายได้ซื้อได้เอาไหมผมเนี่ยจักเศร้า โอ้ บ่เป็นหยังครับขอบคุณในหลายครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งให้ได้แท่งสอดแกง ถ้าแกงแล้วก็เศร้าแท่งนะ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ช่วงนี้ก็ ฝนบ่มาเด้อนะครับ